ถวายบังคมจอมราชา
พระภูมิจักรีสวัสดิ์พิพัฒน์ชัย นำชาติไทยเกรียงไกรสืบไพศาล คลายทุกข์เข็ญร้อนกับเย็นเป็นสุขสราน พระภูบาลเปี่ยมการุณวิบูลย์อนันต์ เทิดราชาพระเกียรติยิ่งยงวงจักรี ปกเกสีทั่วธาตรีไทยสุขสันต์ ทรงสืบสารงานพัฒนาแห่งราชัน ธำรงมั่นในราชธรรมนำประชา วอนเทพไทยทุกแหล่งล่าประทานพร สโมสรเฉลิมพระชนมพรรษา จตุรพิธพรสถิตกษัตรา น้อมวันทาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กมลมาน ชัยสิริธัญญา คณบดีคณะศึกษาศาสตร์ พร้อมด้วยคณาจารย์ นักศึกษา และเจ้าหน้าที่ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้าไกล พระ